สายตาของมันคือเหมือนแบบให้ดูลูกมัน ไม่ให้ใครมายุ่งกับลูกมัน ซึ่ง มีมาวันหนึ่งครับ ก็ เกิดเหตุเศร้านะครับ คือว่า ฮารุก็ตกลงไปในบ่อน้ำ สภาพนอนขึ้นอืด ผมได้แต่ยืนมองอยู่หน้าบ่อ ซึ่งฮารุก็ได้มาหาผม ฮารุมาเข้าฝันผมนะครับ เป็นแมวสามสี คือผมเห็น ฮารุอยู่ตรงหน้า แล้วมันก็แบบ มองหน้าผม ตอนนั้นคือแบบผมขนลุกมาก แล้วผมก็แบบตกใจมากครับทุกคน ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับผมนะครับผมน้องมะม่วง3โลร้อยนะครับ วันนี้นะครับผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับรายการเล่าเรื่องผีนะครับผม วันนี้ผมต้องเกริ่นคุณผู้ชมก่อนว่าเรื่องที่ผมจะมาเล่าวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ น้องแมวนะครับผม ซึ่งเป็นแมวสามสีนะครับผมที่ได้มาเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับผม ซึ่งเหตุการณ์ของผมนะครับผมก็คือว่า น้องแมวนะครับผมตัวนี้นะครับผมได้ประสบอุบัติเหตุนะครับผมตกลงไปในบ่อน้ำนะครับผมซึ่งทำให้น้องเนี่ยขาดอากาศหายใจแล้วน้องก็ตายลงไปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา เล่าเรื่องน้องแมวตัวนี้ให้ฟังนะครับว่า หลังจากที่น้องแมวเขาตายไปแล้วเนี่ยนะครับ น้องแมวเนี่ยเขาได้มาหาผม บ้างไหมหรือน้องแมวเนี่ย เขาไปดีหรือยังนะครับผมคืออย่างนี้ครับเพื่อนๆครับคือผมเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้เลี้ยงแมวเท่าไหร่นะครับผมเพื่อนๆซึ่งตอนที่ผมได้เลี้ยงแมวเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยนะครับผมได้เจอแมวตัวหนึ่งเป็นแมวสามสีนะครับผมซึ่งแมวตัวเนี้ยนะครับผมได้มานะครับโดยบังเอิญนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เลย เก็บน้องแมวตัวนี้นะครับมาเลี้ยงนะครับผมซึ่งผมก็เลี้ยงได้ปีกว่าๆนะครับผมซึ่งตอนที่ผมเลี้ยงเนี่ยนะครับก็ น้องตัวเนี้ยนะครับผมก็แข็งแรงนะครับเป็นตัวเมียนะครับผมแล้วก็ ผมเนี่ยก็ได้ไปเอาแมวอีกตัวหนึ่งมานะครับผมชื่อน้องข้าวเหนียวนะครับซึ่งตอนนี้ปัจจุบันน้องแมวผมก็ยังอยู่นะครับผมตัวนี้นะน้องข้าวเหนียว ซึ่งล่าสุดครับคือน้องแมวผมเนี่ยตัวเมียเนี่ยนะครับชื่อน้องฮารุนะครับเป็นแมวสามสีแมวตัวเนี้ยนะครับผมเป็นแมวที่ผมรักมากแล้วก็เป็นแมวตัวแรกที่ผมเนี่ยเอามาเลี้ยงเลยนะครับผมก็มีความผูกพันมากๆเลยนะครับ ซึ่ง น้องแมวฮารุเนี่ยนะครับผมกับน้องแมวข้าวเหนียวเนี่ยก็ได้ ก็ได้แบบผสมพันธุ์กันนะครับผมแล้วก็มีลูกแมวนะครับผมคลอดมาทั้งหมด3ตัวนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ลูกแมวเนี่ยก็อยู่กับผมนะครับคือหลังจากที่ฮารุเนี่ยคลอดน้องแมวออกมาได้แล้ว3ตัวใช่ไหมครับก็ คือฮารุเนาะมันก็อยู่กับมันก็เป็นแม่ที่ดีนะครับน้องมันก็เป็นแม่ที่ดีคือให้นมลูกตลอดเวลาแล้วก็เลี้ยงลูกเก่งแล้วก็ คือบ้านผมก็จะเลี้ยงหมาไปด้วยนะครับผมก็คือหมาเนี่ยนะครับผมก็จะแบบว่าถ้าเปิดประตูตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยหมาผมก็จะวิ่งเข้ามาทันทีนะครับฮารุเนี่ยผมก็เลี้ยงแมวไว้ตรงนี้นะครับด้านข้างแล้วฮารุเนี่ยนะครับก็แบบจะห่วงไม่ค่อยให้ใครมายุ่งกับลูกฮารุเท่าไหร่ เวลาหมาหรือเวลาตัวอะไรที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะขู่นะครับแล้วมันก็จะแบบคาบไปซ่อนนะครับไม่ให้แบบใครมายุ่งเลยนะครับ ซึ่ง มีมาวันหนึ่งครับก็ เกิดเหตุเศร้านะครับ คือว่า แบบ คือผมเองอ่ะผมเป็นคนผิดเองคือ บ้านผมอะครับ เป็นบ้านที่ เป็นบ้านเดี่ยว เป็นบ้านเดี่ยวที่หมายถึงว่ามีพื้นที่เยอะมากแต่ว่ามีบ้านของผมแค่บ้านเดียว แล้วก็รอบๆบ้านเนี่ยจะเป็นสวนจะเป็นพืชผักสวนครัวจะมีต้นมะม่วงแล้วทีนี้ ในสวนผมอะมันก็ต้องมีบ่อน้ำใช่ไหมครับเอาไว้แบบรดน้ำต้นไม้อะไรต่างๆเพราะว่า เราทำการเกษตรมันก็ต้องมีบ่อน้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วทีนี้ วันหนึ่งเนี่ย ข้าวเหนียวเนี่ยผมปล่อยน้องข้าวเหนียวปกติผมจะไม่ค่อยปล่อยน้องแมวออกไปข้างนอกบ้าน แต่ว่าวันนั้นเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมได้ปล่อย ข้าวเหนียวออกไป ซึ่งข้าวเหนียวเนี่ยก็หายไปประมาณครึ่งวันผมก็แบบ เป็นห่วงมันผมก็เลยเดี๋ยวมันก็ผมก็เลยเป็นห่วงมันแล้วทีนี้ผมก็ตามหาพอผมตามหาน้องไม่มาจนประมาณ 5 โมงเย็นแล้วผมก็เลยตัดสินใจที่เปิดประตูหน้าบ้านทิ้งไว้แบบแง้มๆไว้ แล้ว ผมก็ลืมว่าผมอะเปิดประตูทิ้งไว้ และทีนี้ ด้วยความที่ว่าฮารุอะเลี้ยงลูกมาหลายวันแบบว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลย ไม่ได้ออกไปข้างนอกในครัวไม่ได้ไปเดินเล่นไม่ได้อะไรเลยอยู่แต่ในห้องเลี้ยงนมลูกให้นมลูก แล้วพอผมเปิดประตูบานเนี่ยครับประตูข้างหลังผม ฮารุ ก็เลยหลุดออกไปนอกบ้าน นะครับ จนวันนั้นเนี่ยผมก็ตามหาฮารุไม่เจอ นะครับพอมาอีกวันหนึ่งก็ ฮารุก็ตกลงไปในบ่อน้ำ สภาพนอนขึ้นอืด ผมได้แต่ยืนมองอยู่หน้าบ่อ ผมแบบ ทำอะไรไม่ถูกรีบไปตามแม่แล้วก็ ช่วยแบบ เอา เขาเรียกว่าตะกร้อครับตะกร้อที่แบบเอาไว้ดึงมะม่วงอะครับที่แบบเอาไว้สอยมะม่วงอะตะกร้อ เอามาช้อนตัวฮารุจากบ่อน้ำ บ่อน้ำมันจะเป็นแบบบ่อน้ำที่มันเป็นเหมือนโคน้ำอะครับเป็นโคที่เอาไว้ดื่มเอาไว้กินนะครับแต่เอาไว้แบบอันนี้คือเป็นบ่อน้ำบาดาลซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ตามหาฮารุไม่เจอ ผมก็คิดว่ามันคงแบบไปพักผ่อนแบบไปเที่ยว แบบไปหาอะไรแบบแถวบ้าน หรือไปหาหรือไปติดสัตว์ตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ คือบ่อน้ำตรงนั้นคือผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีบ่อน้ำตรงนั้นเพราะว่าผมก็ลืมไปนานมากแล้วเพราะว่าบ่อน้ำนั้นเป็นบ่อน้ำเก่า แล้วก็ สภาพเนี่ยคือถามว่ามันตกลงไปได้ยังไงเพราะว่า บ่อน้ำนั้นอ่ะมันไม่มีฝา ปิด นะครับคือ มันเป็นบ่อน้ำบาดาลก็จริงแต่เวลาฝนตกเนี่ยก็อยากให้น้ำเนี่ยมันแบบฝนตกให้ฝนเนี่ยมันลงไปในบ่อเพื่อที่จะเก็บกักน้ำเอาไว้แบบทำการเกษตรผมก็เสียใจมากแล้วผมก็ได้แต่โทษตัวเองครับว่าไม่น่าเปิดประตู ให้น้องเลยหลังจากที่ฮารุตายไปนะครับ มีอยู่คืนคืนหนึ่งครับเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้ว ผมโดนผีอำครับทุกคน เรื่องก็มีอยู่ว่า คือมันไม่ใช่ผีธรรมดาครับมันไม่ใช่ผีที่ผมเคยแบบเจอมาหรือแบบเป็นเซนครับ คือตอนนั้นเนี่ยผมตัดคลิปน้องดรีมเมอร์เสร็จแล้วแล้วทีนี้เป็นเวลาประมาณ ตีสอง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกเพลียมากแล้วผมก็รู้สึกง่วงมาก ตอนนั้นเนี่ยนะครับผมก็ แบบว่ากำลังจะนอนแล้วนะครับผมก็ได้ยินเสียงกระดิ่ง ซึ่ง กระดิ่งเนี่ย ก็ เป็นกระดิ่งแบบแมวทั่วไปผมก็ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นกระดิ่งน้องข้าวเหนียวเพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยก็มีกระดิ่งคือแมวทุกตัวผมจะใส่กระดิ่งหมดยกเว้นลูกแมวที่เพิ่งคลอดมาเมื่ออาทิตย์ก่อน3ตัวเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่กระดิ่งเพราะมันยังใส่ไม่ได้ตัวมันยังเล็กเท่าลูกมดอยู่เลย ซึ่งฮารุก็ได้มาหาผม ฮารุมาเข้าฝันผมนะครับเป็นแมว3สี แล้วก็มายืนทับที่อกผมคือตอนผมเลี้ยงฮารุมาฮารุจะชอบมานอนที่อกผม แล้วก็ให้ผมคลุมผ้า ผมจำได้ดีเลยว่าวันนั้นเนี่ยคืนนั้นน่ะคือผมนอนหลับไปได้ประมาณสักพักหนึ่งประมาณ ตีสอง พอช่วงเข้า ตีสาม ฮารุมาหาผมครับทุกคน ก็ ฮารุก็มาร้องอะครับมาร้องเมี้ยวเมี้ยวให้ฟังอะครับทุกคน แบบ ฮารุก็ มากดตัวผมไว้มาทับตัวผมผมจะลุกก็ลุกไม่ได้คือตอนนั้นผมรู้สึกตัว นะครับตอนนั้นแต่ว่า ฮารุเนี่ยแมว3สีของผมเนี่ยก็แบบมากดตัวไว้ไม่ให้ผมลุกขึ้นเหมือนโดนแมวอำอะครับทุกคน เหมือนโดนแมวอำแล้วทีนี้ผมก็ตื่นขึ้นมา ประมาณตี 3ครับ คือผมเห็น ฮารุอยู่ตรงหน้าแล้วมันก็แบบมองหน้าผมตอนนั้นคือแบบผมขนลุกมากแล้วผมก็แบบตกใจมากครับทุกคน เชี่ย แก้วน้ำมันตกลงมาได้ยังไงอะครับ เฮ้ยมันหนักนะเนี่ยทุกคนดูดิมันไม่ใช่แค่ว่ามีแก้ววันนี้แก้วเดียวนะแก้วเนี้ยมันเป็นแก้วสแตนเลสนะ แล้วมันมีกระปุกน้ำกระปุกนี้อยู่ในนี้ด้วย คือมันตกลงมาได้ยังไงอะ เฮ้ย แมวเหรอไม่นะแมวไม่ได้อยู่ในห้องเลยนะ ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมคือเดี๋ยวมาต่อกันดีกว่านะครับก็ เฮ้ยมันตกมาได้ยังไงวะ ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมคือ พอฮารุมาหาใช่ไหมครับก็ น้องก็แบบว่า มาร้องมามองหน้านะครับเหมือนแบบสายตาของมันคือเหมือนแบบ ให้ดูลูกมันให้ สายตามันแบบ แบบว่า ให้ดูลูกมัน ไม่ให้ใครมายุ่งกับลูกมัน เช้าวันรุ่งขึ้นผมก็เลยแบบไปทำบุญนะครับแล้วผมก็ ทำบุญสังฆทานแล้วก็บอกกับน้องมันว่าบอกกับฮารุว่า เดี๋ยว พี่จะดูแลลูกๆมันให้นะครับ นี่ครับคือลูกของฮารุ หลังจากที่ผมทำบุญให้น้องฮารุแล้วหลังจากนั้น จากที่ผมเคยได้ยินเสียง กระดิ่งหรือเสียงอะไรแปลกๆมันก็ไม่ได้ยินอีกเลยครับ น้องเขาน่าจะไปแบบสบายละ เขาน่าจะแบบ ไม่ห่วงละ ไม่ห่วงลูกละ ครับ ก็อยากมาเล่าให้ฟัง เท่านี้ครับว่า เรื่องราวของน้องฮารุเป็นยังไง ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ